สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะคลิปนี้มาดูค่ะ ต้มไก่ใส่ฟักค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ วันนี้ก็จะใส่ อ่า ตอนนี้คมพันกำลัง ต้มไก่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ต้มไก่ใส่ฟัก แซ่บๆเลยเด้อค่ะมื้อนี้ก็ได้ ใส่น้ำ ใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆ ต้มไก่ใส่ฟักค่ะ นี่ค่ะโอ้พี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ต้มไก่ใส่ฟักเด้อค่ะพี่น้องเด้อคนน่ะ ฟักวันนี้สองลูกนะคะ ฟักสองลูก ไก่หนึ่งกิโลค่ะ ใส่น้ำปลาร้า คุมพันใส่เกลือไปสองช้อนโต๊ะ ใส่เกลือสองช้อนโต๊ะน้ำปลาร้าก็ ห้าช้อนโต๊ะ นัวๆเลยค่ะผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็จะมีพริกตามพริก ก็จะมีข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ มีข่ามีตะไคร้ มีพริกขี้หนูสดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ต้มไก่ใส่ฟักค่ะ กำลังเดือดค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องพวก แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อคนนี้ โอ้เดือดดีแท้ๆใส่ใบแมงลักนี่ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะดูค่ะ ต้มไก่ใส่ฟัก แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะเดี๋ยวจะไปใส่ต้นใส่ต้นหอมด้วยนะคะใส่ต้นหอม หอมๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอให้ฟักสุกก่อนนะคะ รอให้ฟักสุกก่อน แซ่บๆเหมือนกันเด้อค่ะพี่น้อง ต้มไก่ใส่ฟัก อร่อยเลิศรสเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโกคำพันธ์ตุลากันค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ใส่ต้นหอมลงไปพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ใบมะขามอ่อนอีกนะคะ กุมพันจะใส่ใบมะขามอ่อนอีกนะคะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ใบมะขามอ่อนมาแล้ว แซ่บๆค่ะ ใบมะขามอ่อนบ้านป้าดอกล่าม แซ่บเลยค่ะพี่น้องเนี่ยป้า สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโฮมพันตุลากันอร่อยเลิศรสเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มไก่ใส่ฟักใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อร่อยเลิศรสเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มไก่ใส่ฟักใส่ยอดมะขามอ่อน สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครัวคำพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เดือดพุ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 ดเลยค่ะ เดี๋ยวกุมพันจะตักให้ เอฟ ซี ดูนะคะ นี่ค่ะป๊าดพี่น้องเบิ้ง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อต้มไก่ ต้มไก่ใส่ฟักใส่ยอดมะขามอ่อนผลนะพี่น้องเบิ้ง อร่อยเลิศรสเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เดี๋ยวกุมพันตักใส่ถ้วยรีวิวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะอ๋อพี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคงพันจะตักรีวิวให้ เอฟ ซี ดูนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มไก่ใส่ฟักค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สุกแล้วจ้า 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 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มไก่ใส่ฟักค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ วันนี้ใส่น้ำดื่มสะอาดสองลิตรนะคะ ใส่ไก่หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ฟักสองลูกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เกลือสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าห้าช้อนโต๊ะค่ะ อร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ พริกขี้หนู โขกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกลูกโดด มีข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้แล้วก็ยอดมะขามอ่อนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะต้มไก่ใส่ฟักด้วยค่ะพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ